ตอนนี้เราลงมาจาก BTS สะพานตากสินนะครับ แล้วก็มาเดินด้านนี้ อันนี้ก็คือ ด้านนั้นก็จะเป็น ไปเอเชียทีคไปสถานที่ต่างๆได้ถนนเจริญกรุงเหมือนกันนะ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งของถนนเจริญกรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ โอ้ย ของกิน ตลาดลูก ชิ้น ขนม โอ้ยด้านในก็มีนะเนี่ย เหมือนแบบ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูที่ ถนนเจริญกรุงนะครับ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างเป็นช่วง 5 โมงเย็นนะตอนนี้ก็คนก็กำลังเยอะอยู่ เดินกัน เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นแบบช่วงเลิกงานนะ โอ้นี่ ขนมปัง โอ้ยอาหารก็มีเป็นแบบ อาหารปรุงสำเร็จนะ มาซื้อได้ ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดปิ้งก็น่ากิน ตอนนี้อยู่ที่เจริญกรุง50นะครับอ้าวนี่ก็มี เจริญกรุง50นะขนมครกใบเตยแท้กะหรี่ปั๊บชิ้นละ12 บาทของตลาดน้อยนะชิ้นละ12 บาท เนี่ยเจริญกรุง50ตรงนี้เป็นโรบินสันบางรักนะครับเขาก็จะมีเป็น ร้านผักอยู่ตรงนี้เลย เนี่ย ร้านผักเยอะแยะเลย มาซื้อผักซื้ออะไรต่างๆได้ที่ตรงบริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยดูดิเต็มเลย มาเลือกซื้อผักได้เยอะมาก นี่ อ๋อด้านนี้ก็มีเป็น ไส้กรอกนะครับ เฮียหนวดเจ้าเก่านะครับ อันนี้ก็จะมีเป็น ของกิน ขนมนมเนย เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนี้กันว่า เขามีอะไรบ้าง กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ อ๋อมีกุ้งอบวุ้นเส้นเฮ้ยมีกล้วยหวีละ20 บาทด้วย ร้านน้ำ ของกินเยอะนะ ตรงนี้อยู่ข้างๆกับโรบินสันบางรักนะครับถ้าใครมาก็มา เดินซื้อของกินตรงนี้ได้เลยเต็มเลย ยาวไปถึงนู้นเลย นี่ด้านนี้ก็มีร้านน้ำปั่น หมูเส้นหมูกรอบนะครับเนี่ย อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยเราเดินเข้าไปด้านในดีกว่าไปดู ด้านนี้ตอนนี้เขาจะมีเป็นตลาดขายของด้วยนะ เป็น ขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับอยู่ข้างๆกับโรบินสันบางรักนะครับ ตลาดช่วงเย็น เดี๋ยวเราเดินดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ขายเสื้อผ้าทั่วไปนะก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าเครื่องใช้ เสื้อผ้า ของกินของใช้ รับติดฟิล์มมือถือ ด้านนี้ก็ โอ้ยติดฟิล์มมือถือหลายร้านอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านหน้าของโรบินสันบางรัก ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อมีปลาเผาด้วยตรงเนี้ย ปลาเผา ร้านน้ำนะครับ โอเบอร์เกอร์ กุ้ยช่ายเจ้าแรกของโลกเป็นเบอร์เกอร์กุ้ยช่าย นี่โรบินสันบางรักนะครับ ด้านหน้าเขาก็มีร้านขายของนะก็ สามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งมาซื้อของกินอะไรต่างๆที่ หน้าห้างโรบินสันได้นะของกินเยอะมาก สับปะรดภูแล น้ำมะพร้าวปั่นก็มี มีร้านยำยำคอหมูย่างยำหมูยอยำมาม่า เยอะมาก ซูชิก็มีนะทุกคน ซูชิ ไก่ขนมหวาน นะมีของกินแบบอาหาร เยอะมาก ของกินเยอะมากเลยด้านนี้ เดี๋ยวเราลองเดินอันนี้ขนมจีนนะครับ ขนมจีนก็น่ากิน เราเดินออกมา ในซอยนู้นก็ของกินเหมือนจะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองดู บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ อ๋อในซอยนี้ก็จะมีแบบพวกขาหมูอะไรตอกซุง ลองเดินไปดูด้านนี้กัน เนี่ยน้ำอ้อยผลไม้อะไรเงี้ยนะ เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะแบบเป็นเจริญกรุงที่ เป็นซอยต้นๆนะเนี่ยเมื่อสักครู่เป็นเจริญกรุง50ใช่ไหมตอนนี้ก็คือเดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเจริญกรุง46แล้วนะครับ เจริญกรุง46อยู่หน้าของเรา ด้านในก็มี ร้านของกิน ร้านอาหาร คนก็จะ มาเดินซื้อของกันอยู่แถวๆนี้แล้วเจริญกรุง โอ้ โหทอฟฟี่กะทิ โอ้ร้านนี้ ขนมหวานขนมหวานถุงละ10 บาทเองของ คุณป้าถุงละ10 บาท เนี่ยเฉาก๊วยก็มี เฉาก๊วย อ๋อผลไม้เยอะแยะเลย อันนี้เป็นตลาดสดนะครับ มีอยู่ด้านใน เดี๋ยวพาเดินชม ว่า โอ้ยนี่อันนี้ก็เป็นร้านขนมหวานเหมือนกัน ช่วงนี้ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังฮิตนะ เพราะว่าข้าวเหนียวมะม่วงแบบ มะม่วงสุกกำลังเยอะเนี่ย โอ้ยนี่ ขนมหวาน ขนมหวานสุดยอดข้าวเหนียวมูนแล้วก็ขนมไทยโบราณนะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวไม่มีสาขานะอยู่ที่นี่นะ เนี่ยมีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้อยู่ที่เจริญกรุง 44 แล้วนะครับ เจริญกรุง 44 ด้านในมีคาเฟ่เยอะแยะเลยนะ ตรงเจริญกรุง 44 นะร้านคาเฟ่เยอะมาก อ๋อ เดี๋ยวเราลองเดินไป ดูด้านนี้ โอ้นู่นด้านนู้นก็มีของกิน ร้านอาหารคาวหวานแบบเยอะแยะหลายอย่าง อุ้ยร้าน อุ้ย มะม่วงกินมะม่วงดีกว่ากินมะม่วงอันนี้ นี่ โอ้กล่องละ20เอามะม่วงกวนดีกว่า20แล้วก็ มะขาม ของกล้องนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมเอาสีนี้เลยนี่ สามกล่อง นี่ ร้านนี้จะเดินอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ร้านตรง กองทองไงก็จะมีของคุณป้าแบบขายอยู่ตรงนี้นะมีเกาเหลา ร้านเกาเหลาอันนี้เราซื้อไป3 กล่องนะ กล่องละ20 บาทก็จะมีแบบมะขามมีมะม่วงอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะเหมือน ขายอยู่ตรงนี้อุ้ย อันนี้อะไรนี่อยากกินอยากกิน อ๋อ มีแบบธรรมดากับลูกเกดใช่ไหมฮะ เอาลูกเกดดีกว่าครับ ถุงหนึ่ง อุ้ยมีแบบขนมอันนี้ด้วย กรอบแก้ว เอาอันนี้ด้วยถุงหนึ่ง อู้น่ากินนะ มีกรอบแก้วนี่ โอ้น่ากินมากอันนี้ถุงละ25 บาทนะครับก็คือขนมไข่ป้าสีเจ้าเก่าบางรักนะครับนี่เดี๋ยวเราได้มา2ถุงละแล้วก็จะแบบไปเดินดูว่ามีอะไรอีกนะนี่แบบน่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นี่มันก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็จะถ้าแบบของกินเยอะๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองข้ามไปดูฝั่งด้านนู้นกันว่ามีอะไรอีกแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับBTS นะครับเผื่อใครที่แบบไม่ค่อยได้มากรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็อยากมาเดินเนี่ยจะได้ลองมาเดินดูว่ามีอะไรแบบใกล้ๆกับ BTS สะพานตากสินบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งด้านนู้นกัน ตอนนี้เราข้ามมาอยู่ตรงบริเวณถนนสีเวียงนะครับเดี๋ยวลองเดินดูด้านในว่าตรงถนนสีเวียงเขามีอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีแบบเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายของกินอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ โหอันนี้ร้านพิซซ่านะครับ โหแบบ เฮ้ยอันนี้ร้านซูชิ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะก็อาจจะ มีร้านที่เปิดบ้างไม่เปิดบ้างแล้วแต่นะครับถ้ามาตรงนี้ก็ส่วนมากจะชอบมาตอนเย็นนี่แหละเพราะว่าอากาศเย็นสบายวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เดินไปในซอยน่าจะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรละเฮ้ยด้านในเขาก็มี ร้านของกิน เนี่ย อ๋อหมดแล้วนี่มีแบบร้านของกินอะไรด้านในแบบเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเราไปอีกซอยหนึ่งดีกว่าเนาะ เนี่ย หมดละ ร้านของกินก็ประมาณนี้แหละเนี่ย ร้านเจนวลเต้าหวยนมสดเนาะหมดแล้วไปเดี๋ยวไปซอยถัดไปดีกว่า เดินออกไปปากซอย ไปเดินแบบ ที่ไม่ไกลจาก กรุงเทพมากนัก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่ไม่ไกลจาก BTS มากนัก อ๋อนี่ พอเดินออกมาด้านหน้านะครับตรงปากซอย นี่เขามีแบบว่า ร้าน ปอเปี๊ยะสดนะครับ มีร้านของกินตรงนี้ขนมจีนน้ำยาก็มี อ๋อร้าน เป็นแบบ อันนี้เป็นร้านขนมหวานเนี่ย ร้านขนมหวาน เจ๊หลีชานมอุ้ยอันนี้ก็น่ากินลูกชิ้นปลานะครับ เดี๋ยวเรากินอะไรดีโจ๊กลิ้นบางรักอันนี้ก็คืออันนี้ก็คนกินเยอะนะโจ๊กลิ้นเนี่ย โจ๊กลิ้นบางรักนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ลองเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มีร้านขายของ ริมทางเยอะแยะเลย นู่น แบบ โบราณโบราณตึกเก่าๆอ่ะทุกคน ตึกแบบ <laughs> เหมือนเป็น ตึกโบราณอ่ะแถวๆเนี้ย เนี่ยดูดิ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านน้ำนะครับ ร้านชาร้านน้ำอะไรเงี้ย ชอบมากิน ร้านน้ำแถวๆนี้แหละบ่อยๆบ้านเตาอบพวกขนมอบ นี่ของกินเยอะมาก แค่มีแบบเขาจะมีร้านน้ำอย่างเงี้ย ร้านน้ำสวรสร้านอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย ช่วยจาน เป็นช่วงเย็นนะคนก็ อาจจะเยอะนิดนึง เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู ในซอยอุ๊ยขนมปัง มาบางรักที่ไรก็จะชอบซื้อน้ำกลับบ้านนะน้ำที่มันจะเป็นแบบเนี่ย ร้านน้ำเนี่ยมงหวอเนี่ยครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อแล้วมันหนัก <laughs> เนี่ยเขาก็จะแบบมีร้านน้ำเยอะแยะเลยนี่ร้านนี้ก็มีนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำเหมือนกัน หลายอย่าง มันหนักอะ ซื้อไม่ไหวแล้ว คือตรงเนี้ย มีประมาณ2ร้านที่อยู่ติดกันนะมันก็จะเป็นแบบร้านน้ำสุขภาพเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็โรบินสันบางรักที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราลองเดินดูซอยนี้ดีกว่าเนี่ยซอยนี้ก็เหมือนจะมีของกินเยอะอยู่นะ เนี่ย อันนี้ก็ เดินเข้าไปด้านในดู ก็คือถ้าจากนี้ไปก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะมันก็จะมีอยู่แถวๆโรบินสันบางรักอะ ที่มันจะมีร้านค้าร้านของกินอะไรเยอะๆหน่อยนะครับ เป็ดย่างในสูง บางรักเจ้าเก่าแต่ว่าวันนี้ปิด <laughs> นี่ไงนี่ไงมีตลาด มีร้านค้าเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย น้ำปั่นนะครับด้านหน้า นี่ ก๋วยจั๊บ เป็นแบบร้านค้าเล็กๆอยู่ตรงนี้ ลองไปดู ถ้าเราเดินเข้าไปด้านในรู้สึกว่ามันจะมีเป็น ร้าน ขาหมู ตอกซุงบางรักอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ถ้าเราจำไม่ผิดแบบถ้าเขาไม่ผิดซอยนะเฮ้ยมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย แต่ปิดแล้ว <laughs> เพราะว่าเขาเปิด8 โมงถึง5 โมงเย็นอันนี้แบบ5 โมงกว่าแล้ว นี่ไงขาหมูตอกซุง เนี่ย ขาหมูตอกซุง หมดแล้วหมดแล้วออกไปข้างนอกดีกว่า โรงเรียนสัจพิทยา ออกมา ปากซอยเหมือนเดิมนะครับโอ้อันนี้มีแบบว่า หูฉลาม หูฉลามน่ากินมากโอ้ดูดู น่ากินอ่ะ เดินต่อไปเดินต่อไปอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นแบบส้มตำอ๋อเป็นแบบร้านอาหาร ทั่วไปนะครับ เนี่ยแบบร้านในมุม ร้านในซอย เล็กๆเนี่ย มันก็ หมดละเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแบบ BTS แล้วนะ นะ เนี่ยก็จะเดินกลับมาย้อนกลับมาที่ BTS บางรักแล้วนี่นะครับทุกคน บรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็น บางรักพลาซ่าเห็นไหม ข้างๆกับโรบินสันบางรักนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พามาเดิน รอบๆโรบินสันบางรักนะครับก็อาจจะแบบ มีร้านค้าเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับมันเป็นช่วงเวลาของเขานะก็จะเป็นแบบถ้าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเปิดเยอะถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะเป็นตลาดริมทางอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะโรบินสันบางรักนะครับถ้าใครมาก็ลองมาเดินเล่นๆแถวๆนี้ก็ได้ช่วงเย็นนะครับเนี่ยมีของกินเยอะแยะมากมายเลย นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปทางนี้เพื่อที่จะ ไป ขึ้น รถไฟฟ้า กลับบ้านกันนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ